ค่อยๆหลับ ค่อยถือกล้องค่อยหลับพี่น้อง ค่อยอยากนอน หลาน ผู้นั้นตื่นแต่ตีสี่ผู้นี้เนี่ยตื่นตีห้า อันนี้ผู้หนึ่งมานอนตอนเช้า มานี่ค่อยอยากนอนวันนี้ กาแฟก็เอาข่อยว่าอยู่กาแฟซอง เอ้ย อยากนอน อยากนอนเด้ สวัสดีค่ะ คุณยายหลับไซไล ก็เห็นข่อยว่าข่อยหลับข่อยถือกล้องไว้ข่อยหลับ ข่อยถือกล้องไว้ข่อยหลับ นี่ก็จับไปอย่างนี้ ก็ปิดเสียงไว้ สวัสดีค่ะคุณยาย อันนั้นเป็นน้องพลอยสวัสดีค่ะ สองสาวมาแล้วจ้ะ เต้นเพลงป้าป๋ายังค่ะ ยังค่ะได้เปิดนี่ ให้เปิดดูนงหาใส่เก่งไว้นี่เห็นไหม ก็อยู่เบิ้งอยากหัวเตอนะวานนี่นะ เออ สองสาวเกิดสิบสองมกราค่ะไม่ใช่กุมภา ดูน้องตลอดค่ะน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ ดาวเจ็ดสิบดวงแล้วแปดสิบดวงแล้ว อ่ะคอยเปิดอันนี้ให้เขาเบิ้ง คอยเปิดเบาเสียงค่อยๆเขาเลยให้ค่อย อืม อืมเอาเบาเลย เบาเลยนี่สวัสดีจ้าก่อน จ้าแน่ จ้าแน่คนสวย สวยอาบน้ำ อาบน้ำหมดแล้ว อาบน้ำแล้วยายมาเล่นโทรศัพท์ยายยังนอน จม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 ปากคอใหญ่ ได้ยินเสียงบ่นี่เจ้าได้ยินเสียงเพลงบ่ เขาเปิด ย่านเล็กน้อยเขานั่น โอ้ยดาก นี่บีกระนวดทุกคน โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับแกงแล้วไปสมกับต้อแซ่บหลาย ต้นไปอยู่หน้าแม่แตนมานี่พอฝนไปเอา หางหัวง่ายหางไงซ้ำไงก็หัวน้อง ไงก็หัวน้อย เดี๋ยวหลายอยู่แกงใส่น้องไปสม แซ่บๆซะล่ะ น้อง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 ปลาคอกะ อะไรอีก ฮะ เดี๋ยวแม่ไปหาขนมมาให้กินมั้งเอานั่งลงนั่งลงก่อนอึบอึบอือ ยายไปหาขนมมาให้ เด็กๆกินก่อน โอ้หนาวแอร์ เห็นบ่ เอาพื้นนึงไปใส่ละ ยายปอกให้ โอ้ยหนาว หนาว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  ไป ไปยังไงปอกตัว เอาย้ายหนาวไหม เอาย้ายหนาวไหมเนาะย้าย โอ้ เออ มามามาค่ะมามา บ่ห่มกับยาห่มค่ะ ไอ้ผมบ่อยข่อยห่มค่ะ โอ้ ยายหนาวไหมเนาะ หอมก่อนหอมก่อน ไป ลิ้นจี่กวน อืม อืม เดี๋ยวนะคะ